ความเป็นเอกภาพของข้อความ สาร ศรัทธาในศาสนทูตที่ถูกส่งมา ชาวมุสลิมเชื่อว่าพระเจ้า อัลลอฮ์ ได้ส่งศาสนทูตไปยังทุกชนชาติในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ศาสนทูตเหล่านี้มาพร้อมกับข้อความเดียวกันคือ ให้เคารพและบูชาพระเจ้าองค์เดียวผู้ทรงสูงสุด และปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ ความบริสุทธิ์ของมนุษย์ตั้งแต่เกิด ชาวมุสลิมเชื่อว่ามนุษย์เกิดมาโดยปราศจากบาป และไม่มีความรับผิดชอบต่อความผิดหรือบาปของผู้อื่น ความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนจะเริ่มขึ้นเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ และเมื่อกระทำบาปโดยรู้เท่าทันเท่านั้น พวกเขาจึงจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำในโลกนี้และโลกหน้า ไม่มีบาปกำเนิดในอิสลาม ในอิสลามไม่มีแนวคิดเรื่องบาปกำเนิด ชาวมุสลิมเชื่อว่าทั้งอาดัมและฮาวา ต่างถูกล่อลวงอย่างเท่าเทียมกัน ต่างกระทำผิดและต่างรับผิดชอบต่อการไม่เชื่อฟังพระเจ้า ทั้งสองแสดงความสำนึกผิดและกลับใจ และพระเจ้าก็ทรงให้อภัยทั้งคู่ ไม่มีจิตวิญญาณใดรับผิดชอบต่อบาปของผู้อื่น ชาวมุสลิมเชื่อว่าไม่มีดวงวิญญาณใดรับผิดชอบต่อบาปหรือความผิดของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ลูก คู่สมรส หรือญาติพี่น้อง การให้อภัยและการกลับใจ การให้อภัยในอิสลามมีอยู่เสมอผ่านการกลับใจ ชาวมุสลิมอธิษฐานเพื่อขอการให้อภัยโดยตรงต่อพระเจ้า โดยไม่ต้องมีผู้ไกล่เกลี่ยใดๆ ความรอดปลอดภัยในอิสลาม ความรอดปลอดภัยในอิสลามเกิดขึ้นได้จากทั้งความเชื่อและการปฏิบัติ ทั้งสองต้องดำเนินควบคู่กันไป เพื่อที่จะได้ความรอดปลอดภัย